สวัสดีค่ะ อนงพัฒน์ตาลรักษาค่ะ อยู่ที่บางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นงเองก็อาชีพเกษตรกรนะคะ ตรงแปลงตรงนี้ค่ะ ก็เคยทำเกษตรกรมาหลายพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง สวนเตย แล้วก็นาข้าวนะคะ แล้วสิ่งที่มาเปลี่ยนแปลงที่ทำปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ก็คือมะพร้าวน้ำหอมเป็นพืชที่ยั่งยืนนะคะ แล้วก็ไม่ต้องดูแลมากนะคะ แค่รู้เทคนิคบ้างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ไปต่อได้ แรกๆนะคะ ก็มีปัญหาอยู่ พอเราขุดจะปลูกมะพร้าวเนี่ย เรื่องน้ำนะคะ ก็มีปัญหา เพราะว่าน้ำตรงนี้มันจะเป็นสนิมนะคะ น้ำเข้าออกกันลำบาก น้ำสนิมที่ผุดขึ้นมาจากใต้ดิน เป็นสนิมอะถ้าเกิดเราเอามาลดต้นไม้ ไม่โตแน่ๆค่ะนะคะ พอไม่โตเสร็จแล้วก็จะไม่งามนะคะ ที่เราลงทุนไปแล้วก็เสียเปล่านะคะหนึ่งนะคะ ก็คาร์บกรีนของบริษัทยูนิไลฟ์นะคะ ที่เรียกทั่วๆไปก็คือสารจับใบนั่นเอง แต่คุณภาพเหนือกว่าสารจับใบธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ซึ่งคาร์บกรีนตัวนี้เป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ สามารถปรับน้ำกระด้างได้อีกหนึ่งตัวนะคะก็คือยูโอนิกน้ำนะคะ ขวดสี่เหลี่ยมๆแบบเนี้ยเราก็เอา2ตัวเนี้ยมาผสมเข้าด้วยกันนะคะใส่เป้ที่เราสะพายฉีดยาเนี่ยค่ะมาผสมนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ อันนี้1ฝานะคะ อันนี้ก็2ฝาต่อน้ำ20 ลิตร เราก็ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วเราก็ไปเดินฉีดน้ำนะคะ ในร่องที่เป็นสนิมนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาลดน้ำต้นไม้อะพอฉีดพอไปปรับน้ำนะคะ ได้2วัน ปรากฏว่าน้ำใสกิ๊กเลยนะคะ โอ้โห อะไรมันจะมาสุดยอดขนาดนี้นะคะ ใช้แค่2ตัวแล้วสามารถปรับน้ำได้ น้ำตรงที่ดีๆ แล้วเราก็เอามาลดน้ำมะพร้าวนะคะ ลดน้ำพืชที่เราปลูกไว้อะมันก็งอกงามนะคะมันก็ไม่เป็นสนิมนะคะ2ตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บกรีนหรือยูโอนิกสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่ล้มลุกหรือยืนต้นก็ได้นะคะ จะสามารถพอใส่ไปแล้วนะคะ ฉีดได้ทางใบแล้วก็ทางดิน สามารถไปปรับปรุงดินได้นะคะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ ดินอุ้มชุ่มน้ำนะคะ พืชก็โตดี มะพร้าวของนงเองนะคะ ได้ประมาณ5เดือน โอ้โห โตเร็วมากนะคะ แล้วก็งอกงามใบสวยมาก ใบเขียวชอุ่มเลยนะคะ ตอนนี้หน้าแล้งก็เหมาะนะคะว่าถ้าเกิดใช้แบบนี้มันก็จะอุ้มน้ำได้นานนะคะ ก็พืชก็ต้องการน้ำถูกไหมคะ ก็สามารถติดต่อได้นะคะ ยินดีแบ่งปัน หรือจะโหลดแอปมุมหมอพืชก็ได้นะคะ วิธีใช้ก็มีนะคะ โหลดแอปมุมหมอพืช แล้วก็เบอร์โทร 0924656516 ยินดีแบ่งปันค่ะ